เล่นเกมต่อคำท้ายครับผม
อ่า
ไหลหมา
ไหลมา
หมากัด
หมากัด
กัดไก่
ไก่แจ้
ไก่แจ้ไก่แจ้
ไก่แจ้
ไก่แจ้ไก่แจ้
ติด
ติดอ่าง Channel
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในรายการ
ติดอ่าง
ติดอ่าง Challenge ของเรา
Challenge
วันนี้เราจะมา เล่นเกมต่อคำท้ายครับผม
อ่า
โดยวันนี้เราอยู่กับผู้เข้าแข่งขัน4คนนะครับ
อ่า
สี่ท่านได้ไหม
สี่ท่านสี่
อ่า
โอ้ยเยอะ
ท่าน
คนไม่พอเลยไม่ชอบ
ที่ไหน
คือเหมือนไม่ให้เกียรติเหรอ
เดี๋ยวผมจะ
อืม
อธิบายกติกาให้ก่อน ก็คือ
ไม่ใช่ไม่ใช่นั้นอะ
ผมจะให้พ วกพี่ตอบคำท้าย
พวกเราได้ไหมมันดูเป็นกันเองมากกว่า
ผมจะให้พวกคุณต่อคำท้าย
อ่า
เออพวกคุณดี
เออ
อ่าโอเคโอเค
กว่า
ผมจะให้พวกคุณต่อคำท้าย
เออ
อ่า
เออ
โดยที่พวกคุณจะต้องต่อคำท้ายได้แค่2พยางค์ห้ามเกิน2พยางค์
อ่า
ถ้าเกิน
สองคำดีกว่ามาดูเข้าใจกว่า สองคำดีกว่า
โอ้เหนื่อย
2คำ
เออเข้าใจกว่า
เขาตอนแรกผมรำคาญตัวนี้นะนี่มาเริ่มมานี่แล้ว ไม่เข้าที่ต่อครับ
ให้พูดแค่2คำ
อ่ะครับผม
ถ้าพูดเกิน2คำจะโดนทำโทษ
ทันที
คุณจะโดนทำโทษได้แค่2ครั้งเมื่อครบ2ครั้งแล้ว
ยังยังยัง
สองพยางค์
2พยางค์
โอ้
สรุปสองพยางค์หรือสองคำ
ตอนนี้กลายเป็นคนที่ปวดหัว
เออเนี่ยปวดหัวแล้วสรุปสองพยางค์หรือสองค
จะเป็นทาง
เดี๋ยวจะลามไปนู่นละ
พอคุณโดนทำโทษครบ2ครั้งคุณจะต้องออกจากเกมไป
อืม
แล้วเหลือผู้ชนะคือมีคนเดียว
ใช่ครับ
อ่า
โอเค
ำแล้วได้อะไรเงินรางวัล
เงินรางวัลครับ
1,000 บาท
1 ล้านบาท
โอ้โห
โอ้โหไอ้สัสกูไม่เชื่อ
อู้
ไปพบกับผู้เข้าแข่งขันคนแรกครับใครครับ
ผม วาติดอ่างฮะอาชีพดูแลน้องๆ PR
อ่า
แค่ดูแลนะฮะ
พร้อมกับชื่อเลย
ใช่
เป็นไง
ไม่ตีก็รีบมา
ไม่ได้ตี ต่อไอ้นี่ต่อเลยเดี๋ยวมันจะยาว
ผมนี่ติดอ่างครับนี่อาชีพนี่คอยตาม
เมิน
คอยตามดูแล
พี่วาติดอ่างคอย
โอเค
ดูแล
ตามเช็ดตามล้าง
โอเค
เวลาไปทำอะไรแบบไม่ดีไม่ดีเกี่ยวกับเรื่อง
คนต่อไปครับ
สวัสดีครับผมปูติดอ่างครับอาชีพ คอยแก้ตัวให้คนนี้อีกทีหนึ่งเวลาไปเที่ยว
อ่าใช่
ต้องอ้างชื่ออ้างชื่อ
ก็คือเป็นตำแหน่งไปครับ
อ่าคือแบบ
กูขอให้
เหมือน เหมือนเหมือนเบิกพยาน
อ้างชื่อก่อนอ้างชื่อ
แป๊บนะแป๊บนะ
เหมือนเบิกพยานทำนองนั้น
กูขอให้หยุดแนะนำตัวแค่ปูได้ไหม เพราะถ้าเป็นอีนิกเนี่ย
มีคนหนึ่ง
มันก็จะต้องหนักกว่านี้แล้ว ทางบ้านกูนะ แม่บ้านกูที่อยู่ที่บ้านเนี่ย พอดูเทปนี้ไปอ่ะ ก็จะมีเอฟเฟกต์กลับมาอีกแล้ว
อ่ะอีกคนนึงเร็ว
ว่า นี่
คนนึง
เอาไม่ได้ครับ
สวัสดีฮะรัศมีแข
ใครเสียบ
เฮ้ย
อ่า
มีแก
ไม่มีใครขัดกูเลยหรอก
ไม่ โอ้เอาเสมือนเลย
ไม่มันขัดไม่ได้ไง มันเหมือนอยู่แล้วไงไอเราก็ไม่กล้าไปขัดเขา
ใช่
หน้าที่อะไรหน้าที่อะไร
นิกติดอ่างคอยดูแลตั้งแต่คนนี้คนนี้ยันคนนี้
ใช่
ดีไอ้นิกไอ้นิกดีไอ้นิกดี
เออ
แล้วมีอันนึงเขาจะคอยแต่งหน้าให้กับ เด็กๆที่เข้ามา
เออ
ถือว่าดีถือว่าดี
ที่เข้ามาหาพี่วานะ
ใช่
อ่า
ตากล้องดีไหมตากล้องอ่ะ
แต่หลักๆก็คือต้องดูแลหัวหน้าใหญ่เพราะว่าคนนี้ดูแลคนนี้คน
ใช่
ใช่
นี้ดูแลคนนี้คนนี้
ต้องคนนี้ต้องคอยแก้ข่าวให้คนนี้
เออ
ใช่ใช่ใช่
เออ
เหมือนเบิกพยานในศาลอ่ะ
เราก็จะ support กันไปครับ
แล้วไปตีกะลีบ่อยนะช่วงเนี้ย
เข้าเก
โอ้โห
เข้าเกมเลย
มเลยดีกว่าเข้าเกมเลยดีกว่า
แล้วก็บอกไม่ได้ไปเราก็มีหน้าที่บอกไม่ได้
เออผมไม่ได้ไป
ใช่
ไปไม่ได้ไปแค่นั้นเอง
เออ
เข้าเกมเลยดีกว่า
เข้าเกมเลยนะครับ
ครับผม
พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
หอยใหญ่
อืม
หอยใหญ่ ใหญ่จังใหญ่จัง
อาเบีย
จังไร
กลับมาแล้ว
อะไรวะ
กลับมาแล้ว
เขาพูดไปแล้ว
อะไรวะ
พูดอะไร
ไรวะ
อะไรวะ
ว้ายว้า ว้า
ว้าว้าย
ว้า
อะไรวะ
ไอ้จูนเปิดพจนานุกรมนี่แปลว่าอะไรวะ
วะวาย
ไอ้นี่กรรมการอยู่นู่น
ว้าว้าอะไร
เออมันเป็นคำอุทาน
ไม่ได้
อ่า
อ่
ไม่ได้
ไม่ได้เห
า
งั้นโดนเลย
รอ
ไม่ได้ว้าเหวยังเขา
ดนตรีเหรอครับ
อ่า
ว่าว้าเหว
ไป
เบาจังอ่ะ
มัน ยาวอ่ะอันนี้มันยาวอ่ะ
อืม หลัง
เออ
มันกี่รอบอ่ะ
นะผมหลัง
แรงๆดิเออ
มันกี่รอบอ่ะ
เออ
กี่ทีอะบอกก่อน
เอาทีเดียวครับทีเดียว
อ้าวเหรอมึงไม่บอกตั้งแต่แรก
ไม่ตอนเปิดรายการเราไม่บอกครบไงว่าทำโทษกี่ทีไง
กี่ทีเขาไม่มีใครรู้ด้วย
แล้
หัวปดเลยนะ
ก็หัวจะยับอ่ะ
วเนื่องด้วยอาทิตย์ที่แล้วกูไม่ได้มาใช่ป่ะแล้วอาทิตย์นี้ไอ้พวกนี้มันก็จะมีแค้นส่วนตัวกูว่า มึงก็ต้องอธิบายให้มันชัดเจนนะ
โอเคโอเคครับ
กี่ทีตีกี่ที
ทีเดียว
โอเค
โอเค
ก็แค่นั้นนะ
หลัง
นะ
จากนั้นมันก็โอเคนะทีเดียวอ่ะ
ใช่ นี่ขนาดมันยังไม่รู้ว่ากี่ทีมันก็ตีไม่หยุดเลยนะ มะม่วง
เบา
มะม่วง ม่วงอ๋อย
ได้ไหมครับ
ๆม่วงอ๋อย
มันคืออะไรอะฮะ
มันคืออะไร
ได้นะม่วงอ๋อยอ่ะ
เออเห็นไหม
ได้มีอยู่
มันก็เป็นใช่ครับโอ้โห เฮ้ยกู
มันจะไปตกที่คนนี้
ไอ้ เอ้ยกูเตรียมเก่งไว้เลยเนี่ย
รอดไปได้
ไอ้แหวนมึงดูกล้องเห็นกูชัดไหม
เตรียมเก่งได้เลยเนี่ยพออ่อยมาเนี่ย
ทีเดียวใช่ไหม
โอ้โห
อ่ะหนึ่ง
กูรอดไปได้
สอง
เอาไม่
สาม
พูดเลยเหรอ
เอาไม่พูดด้วยมอบเลย
โอ้ละอ่อยอะไรล่ะ
อ๋อยอ๋อย
อ่อยอะไรยังนึกไม่ออกเลยอ่ะ
นับสิ
ห้า
โอ้โหเยี่ยยังกับไปตีด่าน
อ่า
เบาอ่ะโอ้โห
เบาอีกเหรอเอาใหม่ไหม
ขออีกรอบ
ไม่ต้องเทคเดียวพอเทคเดียวพอ
อ่ะ
หนังสือ
เหี้ยแล้ว
โอ้ยากเลย
คำนวณ นับสิ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้
นับสิ
สือ
นับสิ
สือกระ
เฮ้ย
ไม่มีไม่มี
กรรมการว่าไงกรรมการว่าไง
มัน มีแต่กระสือมีแต่กระสือ มีแต่กระสือ
สือสือว่า
ไม่คนจีนเหรอ
ยังไง
กรรมการว่าไงคนจีน
หมดเวลา
ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยโทษครับ
มาซะมาซะอย่างนี้เลย
อ่า สรุปคะแนนก่อนนะครับ
มาดีสองคนเดียว
พี่วาเสียไปหนึ่งเสียไปหนึ่ง
โอ้ยรอดได้ไงวะเนี่ย
เสียไปหนึ่ง
เออ
พี่นี
ม่วงอ่อยไอ้เหี้ยรอดได้ไงไม่รู้ไอ้เหี้ยม่วงอ่อย
ม่วงอ่อย
ก๋วยเตี๋ยว
เหี้ย
เตี๋ยวซื้อ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
มีแต่ซื้อเตี๋ยวไม่มีเตี๋ยวซื้อ
อ้าว เตี๋ยวไก่
อ่า
เอ้าเอาง
ได้
ได้
งงงไอ้สัตว์งง
เป็นคำซ้ำได้ใช่ปะ
เตี๋ยวไก่
ไก่แจ้
อ่า อ่า
อ่า
เรียบร้อย
เอาอีกแล้ว
เรียบร้อยนับเลย
จะเป็นไก่
เรียบร้อย
จะเป็นไก่ชน
นี่
แย่แล้ว
ก็เดี๋ยวจะง่ายไป
หัวมานี่หัวมานี่
เอาไก่แจ้ไปแล้วกัน
หัวมานี่
ไอ้นี่มึงทำลายพี่ปู
เออเมื่อกี้เนี่ยกูขอคืนรู้ว่าคำว่าหนังสือมันไม่มีอะไรต่อ
หัวมานี่
หมดเวลาครับผม
ไอ้นี่ไปก่อน
ขอตีกล้ามนะ
อุ้ย
โอ้ย เฮ้ย
อ่า
ออกใช่ไหม
พี่ปู หมดชีวิตแล้วครับ
ออกใช่ไหม
เฮ้ยเคหมดชีวิตฉันให้เธอ
หมดชีวิตว่ะ
อุ้ยลุงงี้น่าตีแรงกว่านี้นะเพราะว่ามันไม่มีโอกาสได้มาตีเราแล้วไอ้
ไม่เมื่อกี้ความแค้นส่วนตัว
อ่ะส่วนตัว
รู้ไม่รู้ว่าหนังสือไม่มีก็ยังเอามาให้กูต่อ
อ่ะ
ต้นไม้
เอายาวๆหน่อย
ไม้เลื้อย นับเลย
ไม้เลื้อย
เยอะแยะ
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วบอก
เลื้อยซ้าย
ไม่มี
เอ้ย
นี่รู้ละ
ยังได้อยู่
นับไปนับไป
ยังได้อยู่
ได้ไหม
ไม่ได้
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 เวลาเดินอยู่
มีแต่เลี้ยวซ้าย
นับไป นับไป
เลื้อย
นับไปเรื่อยๆแล้วหัวมานี่
เลื้อยเปื่อย
ไม่มีมีแต่เลื่อยเปื่อย
ไม่ หมดยัง
เอ้า
หมด
เลื่อยเปื่อย
เกินนะเกินนะโอ้โหคนละสองคนละสาม
ไม่
โอ้แขนนะเนี่ย
นี่รู้แล้วเมื่อกี้คือเลื้อยอะไร
ไม่มี นั่งอยู่นี่
เลื้อยเหลียว เอ
เลื้อย
อ
ไม่มี
คานเลื้อยคาน
เลื้อยคาน
เลื้อยคลานเออ
เลื้อยคาน
เยอะอยู่
เลื้อยเลี้ยวไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เลื้อยคานได้ใช่
เลื้อยคาน
ตอนนี้คือทุกคน
ถ้าอ่อนหมด
เท่ากันหมดเลย
อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย แปะเกียะแปะเกียะ
โอ้โห
แปะเจี๊ยะ
ง่ายง่าย
มีเจียอยู่
เจ๊อยู่
เจี๊ยะข้าว
อ่า
อ่าข้าวสวย
สวยจัง
ว่าแล้วสวยจัง
จังไร
มาอีกแล้ว
คนมานี่เลย
ไหลหมา
หมากัด
กัดไก่
ไก่แจ้
ไก่แจ้ไก่แจ้ แจ้
กูคิดว่าไม่ทันกูคิดว่า
ยัง แจ้แหละนุพล
ไม่ได้สาม
เกิน นับไป นับไป
แจ้
นับไป
แจ้จ้าแจ้จ้า
นับไปไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
10หมดเวลา
นะผม
คุณหมดชีวิตแล้ว
กูบอกแล้ว
โอ้กูคิดว่ามึงพูดไม่กินไม่ทัน กูว่าคำนวณมาแล้ว สีดำ
ดำจัง
โอ้โหดีนะไม่ดำ
มาแล้วจังมาแล้ว
ดีนะ ดีนะไม่ดำปีถ้าดำปีนี่เรียบร้อยเลย
จังโก้ได้ไหม
ฮะ
ยี่ห้อขนมจังโก้
ได้ไหมให้ไหมครับ
ได้ได้ได้จังโก้มี
ได้ได้ได้จังโก้ได้
จังโก้เหรอ
เออ
โกจัง
โก้จัง
ได้ถือว่าได้เหมื
ได้
โอเค
อนชมคนว่าเฮ้ยโก้จัง
โอเคครับ
โก้จัง
นับไป
จังไร
ไหลหมา
ไหลมา
หมากัด
หมากัด
กัดไก่
ไก่แจ้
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 ไก่แจ้ไก่แจ้ เฮ้ยเดี๋ยวสิมันยังไม่นับเลย
แจ้จ้า แจ้
หมดแล้ว
9 10
มึงติ๊กเลย
เขาก็เล่นกันอยู่
กัดไก่อยู่แล้วแหละ
เขาก็เล่นกันอยู่สองรอบกันไก่แจ้
ไก่แจ้
ไก่แจ้ไก่แจ้ ไอ้เหี้ยมันเหมือนมันวนไปวนมาก็ไม่อยู่ที่เดิมนะแล้วก็กูก็ตายเองอ่ะเอาจริงกัด
นะครับผู้ชนะวันนี้ก็คือ คุณนิกครับผม
แพ้เลย
รางวัลของเราคือไก่แจ้ ไก่แจ้ไป
รับไก่แจ้ไปหนึ่งตัวครับผม
สำหรับวันนี้ไก่แจ้เป็นรายการด้วย
ตอนนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องติดอ่าง Channel ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ทีมงานไก่แจ้ขอลาไปก่อน
ได้ติดอ่าง
เอาติดอ่างติดอ่าง ทีมงานติดอ่างก็ขอลาไปก่อน
แล้วพบกันใหม่ EP หน้า
EP นี้ขอไปตามหาไก่แจ้ก่อน ทุกคนเลย ไป
ติดอ่าง Channel